ทำบุญทำกุศลครับ
ไปนอนโรงพยาบาลโอ้ยพี่น้องหมอพ่นยาให้เช้ากลางวันเย็นก่อนนอนนะสี่เทื่อนะครับ
วันนี้ครับ เรามีโอกาส อาบุญกับแน่นอนครับในต่อบัตรละ
สี่เทื่อแบบโอ้โหพ่นแบบพ่นว่าสั่นทั้งยากินก่อนอาหารหลังอาหาร
ชีวิตบาทเท่านั้นเองพี่น้องครับ ที่ทานจากครับ
เช้าเที่ยงแลงยาก่อนนอนอีกพ่นยาอีกโอ้ยสนั่นวันผืนเลย
บนเวทีหมอลำ เสียงอีสานนกน้อย
จนตอนนี้ก็
อุไรพร
<coughs> ไข้ขึ้นแล้ว ยังไม่หายนะครับยังยังไม่หายหลายๆคนอาจจะถามมาหายหรือยัง เดี๋ยวมาหายอยู่เทิงเวทีเสียงมันดังบ่ค่อยได้ยินเดี๋ยวบอกให้ฟัง บางคนว่าหายหรือยังก็คือยังไม่หายแต่ว่ามันมัน มัน มันไม่หายหรอกประมาณสิครับ มันเป็นอาการเป็นโรคประจำตัวไปแล้ว
พี่น้องศรัทธาสาธุ
คือเราเราเป็นอย่างนี้ตั้งแต่เด็กแล้วสินะแต่ว่า
พี่น้องอาจจะวิจารณ์การกุศลครับเพียงแค่บาทละยี่สิบบาทอาจจะเองศรัทธาพี่ศรัทธาน้องอย่าลืมมาร่วมอนุโมทนาบุญอนุโมทนาคุณอนุโมทนาทานเด้อ อีพ่ออีแม่ น้องจุต้มอย่างที่บัตรจอไปครับอนุโมทนาเด้อ
นั่นแหละครับผม
พี่พ่อพี่แม่
ก็เลยแบบว่าต้องประคับประคองไป
อาจจะเป็นความใจสุดเด้อพี่พ่อพี่แม่เด้อ
ยากันนี่ครับผมนี่ เต็มกระเป๋าอยู่นี่ยา
อารมณ์จะเอาเราใจเขียว
ทักยาพ่นยาพ่นกับสามตัวละ
เขียวเป็นเรื่องงาม
ยาพ่น
ไปจะมีแม่ลูกมาสุขชม
ยาพ่นหอมกับยากินอีก
ความต้องแต่ลงมาอนุโมทนาบุญ
<coughs> แล้วก็เลยต้องแบบเออประคับประคองไปครับผมเป็นกำลังใจให้กัน
อนุโมทนาบุญอนุโมทนาทานเด้อ อาจจะสุขใจก็อย่า จะเป็นแหวนทองก็ดีนะครับผู้ใดอยากจะได้ก็ไปซื้อเอาบัตรละห้าสิบบาทเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาหรือ ยี่สิบสี่นาฬิกาประมาณนี้นะครับคุณแม่นกน้อยอุไรพรนะครับก็จะได้แจกสลาก
เอาแซ่บไปจ้าแซ่บด้วยครับ
ให้กับบรรดาพ่อแม่พี่น้องของเราผู้ใดโชคดีนะครับช่วงเช้านะครับก็จะได้เอาวัวไปกลับบ้านกลับบ้านของตัวเราเองนะครับเวลาตอนเช้านะครับได้อะไร
อ่า พิซซ่าหนังงาน ได้เกี่ยวกับร้านแป๊บนึงนะครับ
นะ โอ้มันข้างโน่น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 ไปอยู่ การมันเลยของข้าง อาขออนุโมทนาสาธุการเด้อมาต่อพระป่าลอยฟ้านวาสวรรค์แม่เด้อผู้ใดอยากจะขึ้นสวรรค์นะครับอยากจะขึ้นสวรรค์อยากไปนิพพานนะครับมาต่อพระป่าลอยฟ้านวาสวรรค์กันนะครับผู้ใดต่อยี่สิบก็จะได้ยี่สิบล้านผู้ใดต่อร้อยก็จะได้ร้อยล้านผู้ใดต่อพันก็จะได้พันล้านนะจ๊ะเอามาต่อครับบุญต่อบุญไก่ต่อไก่ช้างต่อช้างแป้งต่อแป้งเนาะผู้ใดอยากจะได้ก็มาต่อเอานะครับช่วงนี้เปิดโอกาสให้กับบรรดาพ่อแม่พี่น้องของเรานะครับได้ทำบุญกันบุญไม่มีขายอยากได้ต้องทำเองเพื่อสุขโขโลกาปิจโยการสั่งสมบุญนำความสุขมาให้นั่งเลยจ้านั่งเลยพ่อจ๋าแม่จ๋า
วันนี้น้องม่อนมีไลฟ์สดตอนร้องเพลงหน้าเวทีไหมครับ อืม การันตีให้ไม่ได้นะ ไม่ชัวร์ครับ ถ้าเกิดแบบพี่แอดมินเข้าไปไลฟ์ด้วย
สหบดีเศรษฐีทั้งหลาย
ก็เลยแบบ คือของม่อนต้องแล้วแต่วัน
โอ้วันนี้ดีใจนะบรรดาพ่อแม่พี่น้องของเรามีแต่เศรษฐีมหาเศรษฐีกันทั้งนั้นนะครับได้มาทำบุญที่ทางวัด
ถ้าเกิดเมื่อไหร่เพิ่นเมื่อไรม่อนก็อาจจะไปไลฟ์แน่ใช่ไหมครับ ครับถ้ามีคนดูให้ด้วย แต่บางทีแบบ ถ้าเกิดพี่วันไหนพี่แอดมินเพจเขาไลฟ์ก็ให้เขาไลฟ์ม่อนก็ไม่ได้ไลฟ์
ดีใจก็ดา ของเราวันนี้เป็นวันสุดท้องเป็นน้องสุดท้ายนะครับมีวันนี้วันเดียวนะจ๊ะ
มันเป็นคนไลฟ์เราติคือช่วงสะดุดแม่นบ่
วันพรุ่งนี้ไม่มีเนาะมีวันนี้วันเดียวเพราะฉะนั้นบรรดาพ่อแม่พี่น้องของเราอย่าพลาดโอกาสนะครับ
วันนี้เน็ตช้าครับมื้อนี้ยอมรับเลยว่าเน็ตช้า คนหาไปที่ไลฟ์ครับผมเพิ่นกำลังเฮ็ดบุญกันอยู่ แต่ว่าศาสตร์น่ะ
ได้เอาสิ่งที่ดีๆวันนี้นะครับไป
เต็มแล้ว
ไปที่ในครอบครัวในชีวิตของเรานั่งเลยจ้านั่งเลยแล้วจะได้ขาข้าวนะครับเป็นชุดๆไปเพราะว่าคนมันเยอะนะตั้งนะโมขึ้นพร้อมกันครับตั้งยกยกพระไตรขึ้นตั้งนะโมพร้อมกัน สาธุสาธุสาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะรูปังเทนติ
ยุ่งแล้วนะ หายดีแล้วจ้าไข้ขึ้นแล้วครับ
ปัจจานัง
นั่งกินข้าวครับ
นะมาโกตัง นะทีนติ
กินพิซซ่ากับลูกชิ้น
อันว่าผ้าไตรจีวร
เมื่อไม่อยากกินข้าวเนี่ยมันก็กินผ่านแต่มันบ่กินข้าวกินแต่แนวบางที
พร้อมทั้งดอกไม้ธูปเทียนทอง
มันบ่มีแนวให้กินเนี่ย
ปัจจัยไทยธรรม
ย่างแบบบางหันมีแต่ลูกชิ้นครับ
พร้อมทั้งโพเงินโพทองของข้าพเจ้านี้ได้มาโดยบริสุทธิ์ประดุจดังดอกบัวยกขึ้นเหนือหัว
ยังไปหนางานกันมีแต่ลูกชิ้น
ขอบูชาแด่พระพุทธขอบูชาแด่พระธรรม
ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวหัวได้กินมาบางแรงนี่เฮ้ยไม่อยากกิน
ขอน้อมนำถวายแด่พระสงฆ์
ก็ได้โชคดีครับพอพิซซ่าอยู่เป็นคนฝรั่ง
ด้วยจิตใจจำนง มุ่งตรงต่อพระนิพพานขอให้พ้นดวงแก้วก็ให้แคล้วจากบ่วงมารขอให้พ้นศาสนาพระศรีอานในอนาคตการอันใกล้นี้ด้วยเถิดสาธุ
คนฝรั่งนะผมกินอาหารแบบ ฝรั่งฝรั่ง งดน้ำเย็นเด้อไดมอนด์ครับผม
สาธุสาธุอนุโมทามิเข้าด้านในเลยจ้าชุดใหม่เข้ามาเลยจ้า
ปกติไดมอนด์ไม่กินน้ำเย็น อันนี้คือปกติทุกวันเลยครับผม ไม่ดื่มน้ำเย็น
เออนะครับ
ถามว่าจะมีดื่มบ้างไหมมีดื่มบ้างครับผมเป็นเวลาแบบเหนื่อยๆ
ต่อมาก็อนุโมทนาบุญกับคุณพ่อสวรรค์เนาะ
แต่ว่าพอเย็นแห้ง
คุณพ่อสวรรค์ปรินิพพานนะครับ
เย็นแบบว่าเย็นๆแบบพอดี
บ้านเรือนทองของเรานะครับได้มาซื้อโฉนดที่ดิน
ไม่ค่อยเห็นพิซซ่าไลฟ์สดเลย ค่ะ
ห้าสิบตารางวาห้าสิบ